โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ สอนใช้ตัว Quick CPU นะครับ ก็หลัง install มานะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้ทำการนะครับ เลือก Power Plan ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ เอ็น ซี ที เอส App ไปก่อนนะครับ ก็คือให้ไปดูในคลิปที่ผมสอนก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมสอนใช้แอปตัวนี้นะครับ หลังจากใช้นะครับ ผมตรง Power Plan ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น เอ็กซ์ พี นะครับผม หรือว่า Power Plan ตัวที่เราใช้นะครับ แล้วก็กด Active ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ Power Power Mode นะครับ ให้ปรับเป็น Best Performance นะครับ ถ้ามันปรับไม่ได้ก็ให้มัน Default ไปนะครับ Default เออ นะครับ เราก็สามารถแบบปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่เลยเลือกได้นะครับ แล้วก็ตรงเอ่อที่มันปรับเป็น Best Performance Mode ไม่ได้เพราะว่ามัน Best อยู่แล้วนะครับ นะ เพราะตัวนี้มันปรับมาให้แบบว่าเต็มทั้งหมดแล้วนะครับ โอเค หลังกด Active ไปนะครับ ให้กด Apply หนึ่งที กดโอเคครับ แล้วก็มาที่หน้านี้ต่อนะครับ Advanced ซี พี ยู Setting ครับ <coughs> แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากที่มันโหลดเสร็จนะครับ มาหน้านี้นะครับ ให้กดติ๊กลูกศรตัวนี้ออกนะครับ ปึ๊บ เหลือไว้แค่สองตัวก็พอนะครับ คำนี้นะครับ แล้วก็มาที่หน้านี้ Core Limit and Lesion ที่อะไรเนี่ยนะครับ ให้เปิดสามตัวนะครับ ตัวที่ตัวตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ เปิดสามตัวนะครับ แล้วก็ให้มาเปิดเลื่อนให้หมดเลยนะครับ เลื่อนหลอดตรงนี้ให้เต็มให้หมดเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาด้านล่างครับ ตรงเอ่อ Speed Shift นะครับ มันจะเปิดอยู่แล้วนะครับ ให้เรามาตรง Minimum Allow Performance นะครับ ให้ปรับหลอดตรงนี้ไปให้สุดเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กด Apply ไปได้เลยนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ถ้ามันมีให้ติ๊กแบบนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ เอาลูกศรออกนะครับ บางคนมันจะไม่มีลูกศรติ๊กให้นะ ก็เอาออกนะถูกแล้วเออ นะครับ ให้มันมันไม่ต้องติ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็กด accept ไปนะครับ ประมาณนี้ครับวิธีใช้ตัว Quick CPU นะครับผมก็ข้อเสียของแอปตัวนี้นะครับ ก็คือจะทำให้ ซี พี ยู เราร้อนขึ้นนิดนึงนะครับผมนะ ถ้าซิงค์ลมแบบว่าดีอยู่แล้วก็โอเคนะครับ แต่ถ้าซิงค์ลมไม่ดีก็ต้องคอยสังเกตอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ